สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนล ก็มีเหรียญแปลก ชนิดหนึ่งบาท มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน ถ้าเพื่อนๆชอบเหรียญแปลก หาชมที่ไหนไม่ได้ ก็อย่าลืม ช่องสมาคมชาแนลมีเหรียญแปลกไม่ว่าจะเป็นชนิดหนึ่งบาทสองบาท ห้าบาทสิบบาท มีให้ เพื่อนๆได้รับชม ก่อนที่จะไปพบกับเหรียญแปลก ก็ฝาก กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคมชาแนล เช่นเคย ก็มาพบกับเหรียญแปลก ชนิดหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ด้านหน้า ตรงท้ายทอยก็จะมีเนื้อเกิน เป็นแผ่น เป็นลักษณะเหมือนกันกับเหรียญชนิดห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนื้อเกินเป็นแผ่นตรงนี้ ที่ ช่องช่องหนึ่งเขา มาให้ข้อมูล เหรียญนั้นคือเหรียญ ห้าบาท เนื้อเกิน ตรงท้ายทอย เขามีการประกาศรับซื้อด้วยนะ เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียว สำหรับคลิปนั้นช่องนั้น แต่ช่องสมาคมชาแนล ไม่ได้ประกาศรับซื้อ ทำคลิปแนะนำ ให้เพื่อนๆได้ ติดตามรับชม เป็นกำลังใจ เท่านั้นเอง ต่อมาด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีช่อฟ้าโผล่ออก ตรงกลาง เจดีย์วัด ใต้พอพาน กับว่าพศ ครับนี่ก็คือเหรียญแปลกชนิดหนึ่งบาทอีกรูปแบบหนึ่งที่ สามารถหาชมได้ ทางช่องสมาคม ชาแนล นะครับ เหรียญนี้ยังไม่มีราคาซื้อขายอะไรหรอก เป็นเหรียญที่ ควรจะ รับชม ควรจะติดตามรับชมเป็นข้อมูลศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแปลกไว้ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ